ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาไปฟังการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณเปลวสีเงิน คนปลายซอยแห่งไทยโพสต์ ที่ได้พูดถึงฮุนเซนไว้อย่างน่าสนใจ ในบทความที่มีชื่อว่าฮุนเซน คนลิ้นสองแฉก โดยบทความนี้ วิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาอย่างรุนแรง เกี่ยวกับการรับมือกับการที่ประเทศไทยปิดจุดผ่านแดน ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจกัมพูชา โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรม เช่น มันสำปะหลังและข้าว บทความชี้ให้เห็นถึงความย้อนแย้งในคำกล่าวของฮุนเซน ที่อ้างว่ากัมพูชาจะไม่ได้รับผลกระทบ แม้ไทยจะปิดด่านเป็นเวลานาน แต่ในความเป็นจริง ประชาชนกัมพูชาหลายหมื่นคนต้องเผชิญกับความยากลำบาก และพยายามลักลอบเข้าประเทศไทย บทความยังระบุว่าการปิดด่านของไทยเป็นผลมาจากที่กัมพูชาไม่ยอมปฏิบัติตามเงื่อนไข 4 ข้อ ตามข้อตกลงสันติภาพ และการปิดด่านนี้ยังช่วยสกัดกั้นกิจกรรมอาชญากรรม เช่น การค้ามนุษย์ และการฟอกเงิน บทความปิดท้ายด้วยการเน้นย้ำว่า กัมพูชาขาดไทยไม่ได้ เพราะการปิดด่านเท่ากับปิดเส้นทางทางชีวิตทางเศรษฐกิจของชาวกัมพูชา